สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีสำหรับคนที่เล่นโปรแกรม EXtreme Karaoke แล้ว สะดุดนะครับ การแก้ไขเบื้องต้นนะครับคร่าวๆเลยครับผมสะดุดก็จะสะดุดประมาณนี้ครับ โอเค โอเค เข้าไปที่ Edit ครับผม แล้วเข้าไปที่ Preference นะครับ โอเค แล้วติ๊กตรงนี้ครับ Use Multi Processing Engine นะครับ ถ้ามันติ๊กอยู่นี่ครับเราติ๊กออกครับผม กดโอเค โอเค เห็นไหมครับ หายแล้ว เห็นไหมครับ ก็ปกตินะครับ กับอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดยังสะดุดอยู่นะครับ ก็จะมี การแชร์ตรงนี้ครับ เข้าไปที่ driver setting เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ติ๊กออก ถ้าลองติ๊กกลับมา ก็จะสะดุดนะครับ เหมือนเดิม เข้าไปที่ติ๊กออกนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรง driver setting ตรงนี้ครับ เราขยับ buffer size ให้มันสักประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ก็ได้ครับ อย่าให้มันตรงนี้มันจะช้า เอ่อถ้ามันเร็วไปมันทำให้เอ่อเพลงจะสะดุดหน่อย นะฮะนะฮะจะสะดุดนิดนึง สังเกตสังเกตฟังดีๆนะครับ จะสะดุด เราก็ลดมันให้ให้มันเร็วมากนะครับ ให้มันสัก สัก โอเค สัก สามสิบ ก็ได้ครับ ลองฟังดู เห็นไหมฮะ ก็ปกตินะครับผม ก็นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขแก้ไขกับโปรแกรมสำหรับสะดุดเบื้องต้นนะครับผม ก็ลอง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 ปรับกันดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับ